ภารกิจของอดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับได้เปิดบ้านพาสื่อมวลชนชมสวนผักพร้อมกับโชว์ฝีมือปรุงสลัดจากผักที่ปลูกเองครับ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเปิดบ้านพักนะครับภายในซอยโยธินพัฒนา 3 ให้สื่อมวลชนเข้าพบเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 2559 โดยอดีตนายกรัฐมนตรีได้ทักทายสื่อมวลชนอย่างใกล้ชิดเนื่องจากส่วนใหญ่เป็นสื่อที่เคยติดตามนางสาวยิ่งลักษณ์เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีพร้อมทั้งโชว์ฝีมือปรุงสลัดจากผักที่ปลูกเองแจกนักข่าวด้วย สื่อมวลชนได้ขอให้นางสาวยิ่งลักษณ์พาชมสวนผักที่เคยโพสต์ภาพลงใน Facebook บ่อยครั้งพบว่ามีทั้งผักสลัดชนิดต่างๆทั้งที่อยู่ในแปลงและการปลูกผักโดยไม่ใช้ดินหรือเป็นพืชไฮโดรโปนิกด้วย นอกจากนี้ยังมีผักสวนครัวเช่นพริก พริกหยวกผักกวางตุ้งมะเขือเทศโหระพาและผักกาดขาวทั้งนี้ภายในสวนผักติดป้ายตัวอักษรข้อความว่า Good Food Good Health Good Life ซึ่งอดีตนายกรัฐมนตรีอนุญาตให้สื่อมวลชนเก็บผักกลับไปเป็นของฝากและรับประทานได้ จากการสังเกตพบว่าการเปิดบ้านของอดีตนายกรัฐมนตรีครั้งนี้มีสื่อมวลชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากมีทั้งสื่อไทยและสื่อยักษ์ใหญ่อย่าง CNN ครับ